คือตอนนี้มันมันมันต้องสู้อะสู้ให้ได้อำนาจรัฐและเพื่อไทยเนี่ยคือคือคำตอบของพี่ทุกวันนี้ที่พี่แบกอยู่เนี่ยพี่แบกอนาคตพี่แบกความหวังของตัวเองอยู่นะคะ
ในอดีตเรามีบ้านคำว่าบ้านไทยรักไทยเนี่ย ในเมื่อมันถูกทุบถูกทำลายถูกนั่นนี่โน่นไปแต่ในเมื่อหัวใจมันยังอยู่กันผมว่ามันเรามารีโนเวทร่วมกันได้ไหมสร้างบ้านหลังเก่าเราให้มันดูดีน่าอยู่สร้างความกลมเกลียวในครอบครัว
ปฏิเสธไม่ได้นะว่าพรรคนี้เป็นเพียงความหวัง เดียวที่ชัดเจนที่สุดที่มองเห็นว่าเราจะสามารถลบหรือเอาระบบอำนาจเผด็จการหรือเอาอีประยุทธ์จันทร์โอชาอีทีพวกนี้ออกไปได้
ตอนนั้นเริ่มมีการประกาศตัวเรื่องจะเปิดพรรคไทยรักไทยเนี่ย เราก็มองว่าเฮ้ยสิ่งที่พรรคไทยรักไทยตอนปีสี่สอง สี่สามเนี่ย ที่เปิดตัวมาแล้วเฮ้ย มันสิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน จากภาคการเมืองในอดีตแต่พอเรามาได้ยินไทยรักไทยเปิดเฮ้ยคนไทยหายจนยิ่งเรามาเห็นเรื่อง สามสิบบาทรักษาทุกโรคเรื่องกองทุนหมู่บ้านซึ่งมันไม่เคยมีในอดีตไงคือของพวกนี้เป็นของใหม่หมด มันทำให้เรา มันต้องเป๊ะหนาในในความรู้สึกเราตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเป็นที่มาของการ ที่เราติดตาม
ในช่วงที่ทักษิณเป็นนายกอย่างเงี้ยคือธุรกิจพ่อเราโตได้เพราะว่าตอนนั้นรัฐบาลมันก็แบบฟรีเนาะแบบว่าเออชาวบ้านชาวช่องมีเงินมีทองอะไรเงี้ย
มันทำให้พี่เนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นหาเงินง่ายขึ้นเพราะพี่เป็นคนวงการบันเทิงด้วยใช่ไหมพี่ร้องเพลงเนี่ยนะคือปกติเนี่ยถ้าถ้าถ้าที่ผ่านมาสมัยก่อนหน้านู้นนะนะก่อนหน้าคุณทักษิณเนี่ยสมมติอาทิตย์หนึ่งก็จะมีสักสามวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนสมัยคุณทักษิณเนี่ยนะวันเว้นวันนะคะดิฉันออกจากบ้านไปร้องเพลงวันเว้นวันนะคะอืม
แล้วพ่อเราคือเปิดโรงค้าไม้แปรรูปเงี้ยแล้วมันแล้วธุรกิจพ่อเรามันสัมพันธ์กับของชาวบ้านไงแบบพอชาวบ้านมีกินปุ๊บเขาก็จะมีเงินพอที่จะ ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อไม้ซื้ออะไรมาทำบ้านใหม่มาทำที่อยู่ใหม่อะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ได้โอกาสนั้นด้วยก็คือถ้าพ่อเราไม่มีเงินอ่ะเราคงไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในกรุงเทพเพราะว่าแน่นอนว่าเข้ากรุงเทพเนี่ยแบบค่าครองชีพค่ากินค่าอยู่มันก็แพงตอนนั้นถ้าพ่อเราไม่ ไม่ทำธุรกิจเราก็ไม่ได้โอกาสไม่โตขนาดนี้เราก็คงขาดโอกาสตรงนี้ไปเหมือนกัน
ชอบชอบไม่ชอบรักเลย <laughs> คืออย่างนี้คือพี่กงลี่เนี่ยเป็นคนไม่เก่ง คือพี่กงลี่เนี่ยเป็นคนเหมือนเป็ดทำไอ้ดุนิดทำไอ้ดีหน่อยทำไอ้นั่นแต่คุณทักษิณเนี่ยเขาเก่งทีนี้ถ้าผู้นำประเทศเนี่ยเก่งเนี่ยระดับคุณทักษิณพี่ก็ยิ่งรักสิเพราะว่าพี่อยากเจริญพี่อยากอยู่ในประเทศที่มันเจริญ
ตอนนั้นทะเลาะกับพ่อด้วยนะ คือเราก็พูดเล่นนะเนาะแบบเราก็คุยพูดเล่นกับพ่อแบบว่าโหทักษิณมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยอยากได้พ่อแบบทักษิณอะไรเงี้ยเออแล้วพ่อเราก็แบบว่าอ้าว แล้วกูไม่ดียังไงวะทำไมมึงอยากได้พ่อแบบทักษิณอะไรเงี้ยเออเราก็แบบเออก็พูดเล่นๆกันเงี้ย
คือหลักๆของพี่เองก็คือตัวตัวบุคคลก่อนตั้งต้นคำว่าทักษิณน่ะมันก้าวข้ามไม่พ้นส่วนใครจะพูดให้สวยหรูยังไงข้ามไปแล้ว ไม่เกี่ยว ก็เรื่องของเขาเป็นเอกสิทธิ์แต่ละบุคคลไป
ที่พี่ชอบมากที่สุดเลยคือสามสิบบาทรักษาทุกโรคเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนขี้โรคตั้งแต่เด็กๆ
ย่าเราเนี่ยได้อานิสงส์เต็มๆเพราะย่าเราเนี่ยเป็นผู้ป่วยเบาหวานแล้วจากที่เมื่อก่อนอ่ะโอ้ยต้องหาเงินไป โรงบงโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเจ็บป่วยมาเงี้ยไปทำนงทำนาทำไร่ทำนามาเงี้ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหรือไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะแต่พอมีสามสิบบาททุกคนก็แบบมีโอกาสที่จะได้เจอหมอ
เรามีความหวังเรื่องเจ็ดเมกะโปรเจกต์ที่เชียงใหม่เราจะได้เนี่ยเรื่องรถไฟความเร็วสูงเชียงใหม่กรุงเทพ อุโมงค์ยาวที่สุดในอาเซียนจากแม่ริมออกแม่ฮ่องสอนผมไม่ต้องขับรถแบบอ้วกแตกอ้วกแตนขึ้นไปเนี่ยนะ
สิ่งที่ชอบที่สุดณตอนนั้นคือจำนำข้าวบอกเลยจำนำข้าวใครไม่ชอบก็ช่างแต่ฉันชอบเพราะว่าพี่น้องฉันได้ประโยชน์ เพราะเรารู้สึกว่าการที่รัฐยอมยอมขาดทุนเพื่อให้ชาวบ้านมีกินนี่คือหน้าที่ที่รัฐควรจะต้องทำนี่คือสิ่งที่รัฐควรจะต้องคิดไม่ใช่แบบว่า รัฐบาลปล่อยชาวบ้านไปตามเวรตามกรรมอ่ะ น้ำมันโลกแพงก็ให้มันแพงข้าวถูกก็ให้มันถูกไม่มีที่ส่งก็ปล่อยให้มันทำกันอย่างนั้นคือถ้างั้นจะมีไปทำไมเนื้อออกปะรัฐบาล
ถามว่ามีไหมก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้บดบังสิ่งที่เราชอบอย่างกรณีเรื่องกรือเซะตากใบเนี่ยซึ่งผมบอกว่า สิ่งที่ภาคปฏิบัติ ทำลงไปจะเป็นเพราะนายละเลย หรือนายสั่งการเราไม่รู้ แล้วทำให้ผู้ใกล้ชิดที่มีอำนาจณเวลานั้นเนี่ยกระทำการโดยไม่บังควร ไม่ควรอย่างยิ่งเหตุการณ์เหล่านี้ผมบอกว่า พี่น้องไม่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ไหนก็ตามอ่ะไม่ควรถูกกระทำการลักษณะของ ความรุนแรงแบบนี้ ผิดคือผิดถูกคือถูกว่ากันตามตัวบทกฎหมายว่าไป
เราไม่อยากให้นายกยิ่งลักษณ์ยุบสภาตอนนั้นเรารู้สึกว่าการยุบสภา ในยุคที่เราเห็นแล้วว่ายุบสภาทักษิณแล้วมีปัญหาแล้วมันจ่อที่จะทำรัฐประหารอยู่แล้วอะมันกลายเป็นเหมือนกับมันเป็นยิ่งเป็นการเปิดช่องให้คนที่มันจะทำรัฐประหารอะทำรัฐประหารได้สะดวกขึ้นมันมีวิธีการจัดการอย่างอื่นไหมที่ไม่ใช่ทำให้มันเกิดสุญญากาศทางการเมืองอะจนม็อบมันสามารถทำได้จนกลายเป็นว่าทหารขึ้นมามีบทบาทในการเจรจาต่อรองอะไรเงี้ยซึ่งทหารแม่งมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะทำยังไงแล้วมันจะต้องการทำอะไรอะสิ่งที่มันต่อรองมันเพียงแค่เป็น เป็นละครของมันบทหนึ่งแค่นั้นเองอะไรเงี้ย จริงๆก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่แบบว่าตะ สะกิดใจอ่ะเออตะหงิดตะหงิดแบบว่าพี่น้องที่เลือกคุณมาขนาดนี้แล้วคุณก็ยังจะไปแบบไม่แก้แค้นมาอีกหรอคนเสื้อแดงเป็นคนที่รักพวกคุณอยู่กับพวกคุณเชียร์พวกคุณมาตลอดและการขึ้นมามีอำนาจแบบแลนด์สไลด์ของพวกคุณได้ในครั้งนี้เนี่ยก็เพราะคนเสื้อแดงแต่ว่ากลายเป็นว่าไปประนีประนอมกับคนที่ฆ่าพี่น้องตัวเองอ่ะ มันก็ไม่โอเค
สำหรับผมผมผมโอเคด้วยนะ ผมบอกว่ากฎหมายไม่ควรบังคับใช้เฉพาะใครคนใดคนหนึ่งถ้าจะออกมันก็ต้องออกให้ทุกคนแต่หลายคนมองว่านายกทักษิณจะได้ประโยชน์เอาท่านจะได้ท่านก็เป็นคนไทยอ่ะมึงจะไปกีดกันท่านทำไมมึงก็ไล่ออกไปอยู่ดาวอังคารซะดิถ้ามึงไม่อยากให้ได้สิทธิ์ตัวนั้นน่ะ
ถ้าเกิดว่าผ่านพรบนิรโทษกรรมเอาเพื่อนเราที่อยู่ในคุกก็จะได้ออกจากคุกล้างไพ่กันหมดที่ลี้พงลี้ภัยอะไรก็จะได้แล้วแล้วผลพวงไปให้ฝั่งตรงข้ามเขาถูกถูกอภัยด้วยเอาก็ไม่เป็นไรยังไงเอาเอาเอาคนของเราออกจากคุกก่อนแล้วพี่ไปพูดที่ไหนนะก็คือทัวร์ลงพี่ตลอดคือคนในแวดวงก็จะบอกไม่ได้พี่กงลี่ต้องเลือกพี่กงลี่ต้องเลือกเรามีข้อจำกัดเท่านี้อำนาจรัฐเรามีแค่ไหนเงินเรามีไหมกองกำลังเรามีไหมในฐานะคนเสื้อแดงเนี่ยนะเราไม่มีอะไรเลยสักอย่างเรามีแค่ประคองรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแล้วเราเที่ยวไปเที่ยวแบบช่วยสลิ่มตีรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ทำไมอ่ะสำหรับพี่แล้วคืออะไรก็ได้แต่พี่ก็แอบอยากอยากเอานะพรบนิรโทษกรรมเนี่ยพี่ก็รู้สึกอยากเอาไอ้นักโทษทางความคิดแล้วก็หลายคนเป็นคนที่รู้จักกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเนี่ยก็จะได้ได้ออกมาใช้ชีวิตแล้วเดี๋ยวในเรื่องกระบวนการขั้นตอนเอาผิดอะไรก็ค่อยว่ากัน
ถ้าคิดในแง่ที่ว่าแกประกาศแล้วว่าฉันมาเพื่อแก้ไขไม่ได้แก้แค้นฉันมาเพื่อจะสร้างสมานฉันท์ในสังคมแล้วการที่แกขึ้นมาด้วยจำนวนคะแนนเสียงที่ประชาชนเลือกอ่ะอันนั้นก็ชอบธรรมแล้วกับการที่แกจะออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อที่จะสมานฉันท์ไงนึกออกไหมก็คือฉันพูดไว้แล้วนี่ฉันประกาศไว้แล้วชาวบ้านรับรู้ทุกคนรับรู้แล้วไม่ถูกตรงไหนอ่ะที่ที่ฉันที่ฉันจะมาทำ ถ้าอยากให้แก้ไขนะตอนนี้นะเอาสักทีเถอะมีประเด็นอื่นๆที่ ที่เราควรจะรับกับกระแสสังคมในปัจจุบันด้วย ถามว่าบทบาทเก่าเนี่ยในแง่เศรษฐกิจเนี่ยปังสวัสดิการเนี่ยปังดีทุกอย่างแล้วแหละแต่มันณตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนพรรคเราแก่ตามเด็กไม่ทันแล้วก็โดนเด็กแบบตีหัวตลอดว่าเฮ้ยลุงเฮ้ยลุงอย่างเงี้ยนึกออกไหมเฮ้ยลุงอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบ สักที
คือตอนนี้ตอนนี้อึดอัดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้จะขยับทำอะไรก็ให้กระชับฉับไวกว่านี้อีกนิดนึง
ผมอยากให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยขยับความใกล้ชิดกับมวลชนคนเสื้อแดงสักเล็กน้อย เห็นหัวมันบ้าง อย่าคิดว่าคนเสื้อแดงคือของตาย คนเสื้อแดงที่ไปช่วยอนาคตใหม่ในอดีตมีเยอะแยะ ถ้าเพื่อไทยให้พื้นที่ยืนกับเขา มีสปอตไลท์ส่องถึงเขาบ้าง มองเห็นหัวบ้างเล็กๆน้อยๆคนเสื้อแดงไม่ได้มีต้องความต้องการอะไรมากทางการเมือง แต่คนเสื้อแดงเขาต้องการสนับสนุนพรรคที่เขาคิดว่ามีแนวทางทางการเมืองที่เขาต้องการ แต่ที่ผ่านมาคนเสื้อแดงถูกกระทำย่ำยีในความรู้สึกในการที่ว่าด้อยค่าเขาว่ามันเป็นของตาย ผมพูดในนามคนเสื้อแดงสื่อไปถึงคำว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรเป็นสถาบันการเมืองที่เราอยากให้เป็นของประชาชนจริงๆเนี่ย ให้ค่าบ้าง
สิ่งที่สำคัญที่เรายังรักอยู่เนี่ยหรือเรายังเชียร์อยู่เนี่ยเพราะว่า นโยบายอ่ะทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆทำให้ชีวิตชาวบ้านมีอยู่มีกินได้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนที่ได้ทำได้ขนาดนี้มาก่อนนะ มันไม่ใช่แค่ยุคเรานะแต่พ่อเราเนี่ยย่าเราหรือทุกคนเนี่ยก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่าก็ไม่มีไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่แบบว่ามาคุกคีหรือมาใส่ใจประชาชนได้ขนาดนี้อะไร
ถ้าถามว่าทำไมยังอยู่ตรงนี้ยังเหนียวแน่นเริ่มที่นี่แล้วก็ยาวมาเรื่อยจะจะยุบกี่พรรคก็จะยังยืนอยู่ตรงนี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นความ ผูกพัน มันเป็นความผูกพันจาก ผู้ถูกกระทำด้วยกันน่ะอย่างที่บอกไปว่าเรามีปัญหาเดียวกันเราถูกกระทำเหมือนเหมือนกัน เราเราร่วมทุกข์กันมาน่ะถ้าเรายังไม่ ไม่ไม่เห็น อะไรที่ดีกว่า ฉันก็ขออยู่กับความผูกพันอันเนี้ยชั่วๆดีๆก็ยังยังดุกันได้มั่งยังงอนกันได้มั่งยังว่ากันได้มั่งนึกออกไหม มันคือเพื่อนร่วมชะตากรรมที่เป็นคนเก่งน่ะ
พรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ผลิตนโยบายออกมาเป็นชุดๆแล้วต่อยอดกันมาจากหนึ่งมาสอง สาม สี่เนี่ย กำลังจะเดินต่อแต่ก็ต้องมาสะดุด จากกระบวนการยึดอำนาจซะเพราะฉะนั้นคือถามว่า พรรคการเมืองที่เราจะสนับสนุนต่อไปก็คือพรรคที่มันต่อยอดมาจากไทยรักไทยถูกยุบนี่แหละ พอมาเป็นเพื่อพลังประชาชนเราก็รู้โดยโดยกมลเราเองเนี่ยว่า มันก็คือไทยรักไทยลอกคราบแหละไม่ปฏิเสธเราก็ต้องตาม พอพลังประชาชนโดนอีกมาเป็นเพื่อไทยเราก็ยังต้องตามมาที่เพื่อไทยอีกเพราะเราก็เข้าใจได้ว่ามันก็คืออดีต เป็นอนาคตของอดีตไทยรักไทยเดิม มันก็ต่อยอดกันมาทำให้เราต้องมาอยู่ในภาคส่วนของ ภาคประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย เพื่อที่ว่าจะได้ต่อยอดนโยบายเดิมๆที่เรามองว่าเขาทำไว้เพื่อประชาชนคนไทยด้วยกันทุกคน ผมมองว่าเหมือนบ้านอะ คำว่าครอบครัวสำหรับผมคือบ้าน ในอดีตเรามีบ้านคำว่าบ้านไทยรักไทยเนี่ย ในเมื่อมันถูกทุบถูกทำลายถูกนั่นนี่โน่นไปแต่ในเมื่อหัวใจมันยังอยู่กัน ผมว่ามันเรามารีโนเวทร่วมกันได้ไหม สร้างบ้านหลังเก่าเราให้มันดูดีน่าอยู่สร้างความกลมเกลียวในครอบครัว
ครอบครัวเพื่อไทยสำหรับพี่แล้วเนี่ยมันอุ่นใจอ่ะ คืออย่างที่บอกว่าเราร่วมชะตากรรมกันมาโดนกระทำซ้ำๆซากๆมาให้เจ็บปวดให้ผิดหวังให้เสียใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา มองไปทางนี้พี่ก็ยังเห็นเพื่อไทยเพื่อไทยมองทางนี้ก็ยังมาเห็นนางแบก อย่างพวกเราแบกแบกอยู่แล้วก็อาละวาดได้ วินเหวี่ยงได้ดุได้อะไรได้งอนกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่โกรธกันนานอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวเพื่อไทยเรารู้สึกว่าถ้าจะให้เรานิยามเรานิยามสามคำก็คือความรักหนึ่งความหวังหนึ่งแล้วก็ความหนักแน่น ก็คือ เราต้อง หนักแน่น ที่ยังจะ เห็นว่านี่คือสิ่งที่เขาทำให้เราได้พรรคนี้ทำให้เราได้ แล้วก็จะทำให้เราได้จริงๆ แล้วก็ความหวังก็คือว่าพรรคนี้เป็นความหวัง ปฏิเสธไม่ได้นะว่าพรรคนี้เป็นเพียงความหวัง เดียวที่ชัดเจนที่สุดที่มองเห็นว่าเราจะสามารถลบหรือเอาระบบอำนาจเผด็จการหรือเอาอีประยุทธ์จันทร์โอชาอีทีมพวกนี้ออกไปได้
แปดปีกับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมันก็ทำให้พี่ต้องจริงจังนะคือคือคืออะไรที่มันเป็นอาวุธที่จะไปปลดแอกตรงนี้ได้ที่มันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้เนี่ยพี่ก็ต้องกอดเอาไว้พี่ทิ้งไอเทมนี้ไม่ได้คือตอนนี้มันมันมันต้องสู้อะสู้ให้ได้อำนาจรัฐและเพื่อไทยเนี่ยคือคือคำตอบของพี่แต่พี่ไม่ได้แบกเพื่อไทยนะทุกวันนี้ที่พี่แบกอยู่เนี่ยพี่แบกอนาคตพี่แบกความหวังของตัวเองอยู่นะคะเพราะว่าเพื่อไทยคืออนาคตคือความหวังของพี่ที่จะรอดจากจากปัญหา
เราคิดว่า พรรคเพื่อไทยคือความหวังครอบครัวเพื่อไทยคือความหวังที่จะทำให้ เอาอีพวกนี้มันออกไปจากวงจรหาในสักทีอ่ะมันเป็นโอกาส เดียวที่ชัดเจนที่สุดนะตอนนี้ ก็แลนไปเลยสิคะเออ จะรออะไรจะเอาประยุทธ์อยู่หรอคะ